ไป หา ไม่หาหยังนี่นะไป เฮ็ดกระท่อม
ห่วย สิมาอีหลีบ่
เอา
มันบ่ เป็นตามาเด้ป่านี่แหม
คือวางซั่น
เอ้าเจ้าบ่ฮู้อีหลีบ่ไอ้ยัน
โอ้ยบ่แล้ว
เอ้า
มันสิเป็นหยัง
มันอาถรรพ์เด้
พระอาถรรพ์
ป่านี่อาถรรพ์ไป โอ้ยบ่อยากเว้า คนเข้าไปน่ะ ออกมาก็บ่ได้หายตัวไปเป็นใครเป็นผีบ้าเป็นทั่วทิพย์ทั่วแดนในป่านี่น่ะไปย้ายไปพุ่นไปไปดงพุ่นน่ะ
โอ้ยบ่พอเป็นหยังดอก
เอาเจ้าห่วงหยังอยู่นี่มันมีหยังอยู่นี่
หึ
มันอยากได้หยังอยู่นี่เอา
อุ้ยบ่ว่าเห็ดก็หลายอีหยังก็หลาย ของป่าสัตว์ป่าอยู่นี่หลายคัก
อีนี่เอามีดอันเดียวนี่ก็พาเข้ามานี่จะมาหาเห็ดหาปลาหาโนอยู่โนกินน่ะ
อืม ก็สิมาหาสมุนไพร
โอ้
มาหาเบิ่งตัดไม้ตัดนี่ไปเฮ็ดกระท่อม
บ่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  บ่ไป มันใจบ่ดีดิ ใจบ่ดีดิไอ้
เอาโลด บ่เป็นหยังดอก ไป
ขนกิ้งลุกเลยนี่
เฮาบ่เข้าไปเลิกก็ได้
มันได้บอกรู้สึกขนกิ้งลุกพุ่นล่ะ
ห่วย
อาถรรพ์อีหลีเด้นี่
ปู่เอ้ยเฮา
โอ้ถูก
ลูกกับหลานปกปักรักษาลูกหลานนะไป
เอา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  แม่งลืมเอาของดีมานำเด้
เอานี่นะ เพิ่นว่ามัน แถวนี้ละ เห็ดก็หลาย
ว่าแม่นบ่ นี่บ่เจ้าสิมาเอาไว้นี่บ่
พุ่งสิล่ะไหวก็บ่อึด บ่ทันได้ปงนอซ้ำตัวน่ะเขามาเอาไปแล้ว
เอานำทางเด้อเจ้าเด้อ
โอ้ยป่าอุดมสมบูรณ์เนาะ
เบิ่งแน่ล่ะงูเบิ่งงูนำแน่ล่ะ เฮ็ด โอ้ ฮ้อนก็ฮ้อน พาข่อยมาก็มาก็มาป่าอาถรรพ์เนาะ ไอ้ยัน
เออเสียคนนี้นะ
เอามาหากินตัวทิพย์ตัวแดนเนาะ มันสิได้ง่ายบ่ล่ะฝนก็บ่ตกเด้ล่ะ มันสิขึ้นบ่ล่ะเฮ็ดอีพอ
เฮ้ย ป๊าดต้นนี่แม่
อือ มันเป็นตะขอเลขเท่ล่ะเนาะ
ห่วยมันอาจสิได้หมดนั่นล่ะ
อือขอทาดินี่
เบิ่งแหน่ ต้นไม้ไหม จะไหวตัวนี่ไหม ต้นไหวหน่อยกำลัง
โอ้ต้นไม้งามหลายต้นไม้งามหลาย
เออ
สมที่เจ้าอยากมาเนาะ
ว้ายผู้ใดก็สมุนไพรตัว
เบิ่งในเด้อล่ะเบิ่งในเด้อล่ะ รองเท้าก็บ่ใส่ผ้าบูทแหม เจ้าลืมบ่
เออบ่เป็นหยังดอก
หกเนาะทางเข้าไปนี่
ถางป่า อุ้ยป่าไหวไง
เอ้า แยกกันหาถ้าเป็นเรื่องไอ้
ฮะ
แยกกันหาเราหางานน้ำกันบ่เห็นได้กินง่ายๆได้นี่
เออแม่นอยู่ดอก
เอาจังซี่ไปขอหยิบไปทั้งนี้นะอีกประมาณ
เออ
สิบห้านาที
จังเอิ้นหากัน
มาพอกันอยู่หม่องเก่านี่
โอเคโอเค
จำได้บ่นี่
เจ้าอย่าหลง
เอามีดบักไว้นะมีดบักไว้มีดบักไว้
นี่
นี่เอาเอานี่นะเจ้าอยู่นี่เด้อ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
แยกกันได้เด้อเอาเบิ่งเจ้าของได้เด้อล่ะ
เออต้นนี้เด้อ เออบ่
เขาบ่ได้ลักหนีได้นี่
บ่ยากบ่ยาก
เอาเอาเอาอ้ายไป สิบห้านาทีเด้อ
ไป เออเบิ่งไหวอยู่นี่ก่อน โอ้ย คักแท้นี่ไหมปลาไหวไง โอ้เสียงนก
มานี่ มานี่ มา
เอ้า ว่าเราตัวขึ้นมานอนอยู่นี่บัดนี้ เอาขึ้นเหลืองอ้อยลอยแล้วบัดนี้ ไอ้ยัน ไอ้ยัน ว่าแล้วว่าแล้วไอ้ยัน ตื่น ว่าหาเห็ดจังไหนขึ้นมานอน เป็นยังดูนี่ โอ้ยเหลืองหมดแล้ว ไอ้ยัน ไอ้ยันเอาลูกเลยแม่ตื่น ไอ้ยัน ไอ้สายัน ไอ้ยันจะเป็นยังนี่ ห่วยบ่แม่นหรอบ่ ว่าแล้วตัวว่าแล้วไปไปลุกลุกลุกไอ้ยัน โอ้ยกลับบ้านกลับบ้าน โอ้ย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 เอาเยอะเยอะ ไปไปไป โอ้ยแห้งย่างกับบ่มีบ่นี่ โอ้ยข่อยบอกเจ้าแล้ว ข่อยบอกเจ้าแล้ว เบ้าน้ำข่อยใส่แม่ ไอ้เย็น
อ้าวเป็นหยังละโยม
โอ้ พระฤาษีตัวนี้
เออ
ช่วยนะครับช่วยนะ
เอา
เอานั่งนั่งก่อนนั่งก่อนโอ้ย
โอ้
ไอ้เย็นโอ้ยพระฤาษีพระฤาษีครับครับ
บ่ต้องบอกกะฮู้ว่าเจอหยัง ป่านี่คือพากันเข้ามา
อุ้ยกับบ่ได้อยากมาครับนี่นี่อยากมาหลายนี่
เจอดีแล้วนี่
แม่น
โอ้ยบ่ได้เดี๋ยวหลวงปู่สิ
ผมเข้าไปป้าหมู่นั่นแหละเห็นแต่เรานอนอยู่นั่นเลย
มันเข็ด มันมีแนวบ่ดีอยู่ในหัน เดี๋ยวข้อยสิเป่ามนต์ให้
เอาเอาเอารถปืนให้นะครับนี่
เพียง เพียง นั่น เป็นไงล่ะ ไปไปไสมา
ปู
เออไปเห็นหยังมา หนูพุกบ่
หยังเจ้าเห็นหยังเจ้าเห็นหยัง
ผู้หญิง
หยัง
ผู้หญิงผู้หญิง
ผู้หญิงหยังมาอยู่ในป่า
ผู้หญิงผู้หญิง
ผี
ผู้หญิง
ผีบ่ครับ
ต้องปราบ
อู้
ห่วย
ไป
เดี๋ยว
ฮะ
เจ้าไปไสล่ะนี่
เอ้ยเอ้ย
อย่าไปน้ำข่อย โอ้
เอ้ย
ไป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 
เอาให้เราเมื่อเลยเจ้าพาข่อยไปดูมองใด ไป เราสิเมื่อบ้านเราบ่ไปหยังแล้วปลอดภัยแล้ว
โอ้ย่านเลยเนาะ บอกแล้วบ่เสียข่อยนี่ครับปู่
อยู่ไส
มาครับตามผมมาเลยครับ
มามา หม้องนี้บ่
ครับ
โอ
โอ้
้
นี่ครับ
หูแล้วปูหูแล้ว ได้กินแล้ว
โอ้ปู่ครับขออนุญาตครับ
เนาะ
นาฬิกาก็งามเลยครับขอซะครับ
ห่วยขอจังใดอันนี้ก็ขอเพิ่นมาคือกัน
ปู่ท่านสมัยครับ
ปู่บ่ค่อยมีเวลาก็เลยต้องซื้อนาฬิกามันสิได้มีเวลา
ครับสาธุนี่แหละครับ
อืม หมองนี้บ่
เบิ้งให้นะครับผม
<laughs> หัว อีกช็อตหนึ่ง เสกมนต์เลยลูกศิษย์
เลื่อน
เสกแล้วบ่
เสร็จแล้ว
มนต์ยังบ่แก่ปานใด อยู่ไส ออกมานางผีไล่ เพียง อย่าสิปู อย่าสิ
กูซีซีมีหยัง
เกินไปแล้ว ย่านบ่
ได้
ย่านก็หนีทำไม โอ้ กูต้องบอกให้ย่านก่อนเนาะ เก่งหลายแม่นบ่ เฮ็ดจังซี่บ่ถูก <laughs> เดี๋ยวเจอสิได้ไปผุดไปเกิด เพียง ได้กินบ่ ห่วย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 ไม่หยังบ่เนี่ย ห่วยบ่แม่ โอ้ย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 เฮ้ยเฮ้ย เฮ็ดหยังเฮ็ดหยังโอ้โอ้ยมันคือเก่งแท้มันคือเก่งแท้ อย่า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  โอ้บอกแล้ว อย่ากู อย่ากู เฮ้ยมันคือเก่งครับเจ้า